กูโดนอีกแล้วเหี้ยกูเล่นเป็นมันเนี่ย กูเล่นอาวุธเป็นปะวะ สวยเบียร์สวยเบียร์หนึ่งศูนย์ รันรันเลย เออตาเจหลายไป
พี่หนูเบิกเพนด้วยนะพี่
เฮ้ยสวยเลย เออโดนอีกละ
ไอ้เรา
เออ ไปหลบก่อนก็ได้ พี่ดาไปหลบก่อนไปหลบก่อน
ไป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 
ได้ได้ได้ ไปแต่งตัวกัน
ออกไหนเนี่ย
นู่นไง
บวกห้านะบวกห้าวินนะบวกห้าวินนะ
ได้ครับได้ครับ สิบเก้าคนอยู่ในเราหมดปะ
ไม่เราไม่เรา
ยัง
ไหนใครจะเบิกของมาเอาที่พี่ดิ
ช้าวิช้า
เพลงนะพี่เจ เอ้ย พี่เจ ผมครับ
ไม่เยอะสั่นเลยนะ
เอฟซีครับโอ้ยคุณฮักกี้ ทำคลิปสวยมากเลย เราชอบดูมาก คลิปคนสวยทุกคลิปเลยนะ ในช่องเก่งมาก เก่งมากเลย
สิบเก้านายมาหมดยังครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก้านาย
ตอนนี้เมืองมีกี่แก๊ง ก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่ ประชาชนในประเทศมันไม่ได้เยอะอะ มันก็เลยแบบ ใช่เราเล่นเต็มสล็อตสองห้า เขาน้อยมากเลยนะเล่นกันดีๆอ่ะแบบอย่าเข้ามั่วนะเว้ย ใครเข้ามั่วกูด่านะ แล้วก็เวลาปิดตัวชุบอะอย่าวิ่งวนให้เพื่อน
เขามีประมาณสิบกว่าคนสิบนิดนิด
ยืนให้เพื่อนบูทก็พอ
ไหวไหว แต่ถ้าเขาเหลือน้อยถ้าจะชุบเพื่อนมาชุบกลางกล่องนะคิดปะ
จะนับให้นะครับหนึ่งสองสาม
เจอเจอใครครับ
เจอสีดำครับ
ใช่นะ
เขาเล่นกันเขาเล่นกัน
โอเครอรอ
เล่นดีๆนะเว้ยไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เอาติดเล่นนะพี่คุยกันด้วยนะเว้ยแบบ เฮ้ยตัวตัวมีตัวชุบมีตัวโน่นตัวนี่มึงคุยกันนะไอสัตว์ ใครไม่พูดแล้วมึงวิ่งวนนะกูด่านะไอ้เหี้ย
มาสี่คนนะเยอะกว่าห้าคน
แล้วถ้ากูเห็นใครเอาไม้ที่สองเข้าไปแทรกเพื่อนนะ ถ้าเห็นว่าเพื่อนเล่นอยู่มึงวิ่งออกเลย หรือถ้ามึงมีมีดมึงก็เรียกเพื่อนมายัดกับมึงอะ
ยำยำ
ไม่ยากหรอก
ยำเล่นด้วยกันยำ
บอกบนกล่องนั้นอย่าเหม่อ
บนปูนอย่าเหม่อนะพี่
เขาจะหมดแล้วนะ รอนะเว้ยเหม่อนะเว้ย
หมดแล้ว
มึงรีกันเนี่ย
เล่นตรงหน้าท่อนะแต่ว่าถ้าจะดึงเพื่อนมาดึงวนเลยนะ
มึงดูในตัวดิใครไม่มีใครไม่มีเอดีปะ มึง
ไปไปข้างหน้าจบแล้ววะ
หมดปะหมดปะ น่าจะยังนะ
เอามาพี่หมดแล้วหมด
ไปรับหน้า
น่าจะยัง
แล้วหมดแล้ว
ท่อไปรับหน้าท่อไปรับหน้าท่อแล้วก็มามาชุบเพื่อนตรงท่อนะ
ไม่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 ไปเลย
ยังไม่หมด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  แล้วก่อนมันชุบอยู่อ่ะ
ไม่
เอ้ยหมดแล้วหมดแล้วมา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 
เล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายนะ
ไม่ไม่ตามเจหน่อยไม้ไม้อะไม้
ไอ้มึงอย่าหนีท่อดิมึงวิ่งไปไหนอะ
ดันมาดันมาดันมาดึงเพื่อนไวๆนะดึงเพื่อนไวๆนะดึงเพื่อนนะดึงเพื่อนนะดึงเพื่อนนะ
เพื่อนโดนเปิดแล้วเพื่อนโดนเปิดแล้ว
โอ้โหไม่ตาย
ปล่อยพี่จุก
เฮ้ยนิโมตายดึงเพื่อนหน่อย เพื่อนเพื่อนตรงกลางนี่เยอะมาก เพื่อนตรงกลางนี่เยอะมาก มึง
ชุบแล้วชุบแล้ว
โฟกัสท่อพี่โฟกัสท่อโฟกัสท่อกลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกัน
ตัวนี้แล้วนะ มานะ
โอ้โห โดนอะไรเนี่ย
ดึงเพื่อนนะดึงเพื่อน
หมดไวมากไม่ชุบเลยอ่ะมันเหมือนชุบไม่เป็นกันอ่ะ
ท่อหนึ่งนะ เฮ้ยมีคนยืนแล้วนะไม่ต้องขึ้นไปแล้วนะบนท่อไม่ต้องขึ้นไปแล้วนะมีคนยืนแล้วนะบนท่อ เอามาละ
เก็บดิไอ้ใครก็ได้เก็บเก็บคนหนึ่งเลย
พี่พี่เก็บเลย
อะไรหาเล่นอะไรกัน
มันฟาร์มที่เดียวไม่ใช่เหรอ หนูไม่รู้อะ เข้าไปดิ
หมดกันไวเกินเลยสิบเก้าคนเออโคตรแย่เลย ไอ้เหี้ยเหมือนชุบไม่เป็นกันอ่ะมึงชุบโอ้โหเหี้ยไม่รู้จะพูดคำไหนวะคือมึงต้องเอาตัวรอดให้ได้นะเว้ยอยู่ที่เนี่ยสคริปต์มันยากนะถ้ามึงถ้ามึงชุบแล้วเพื่อนเกิดนะคือมึงเก่งแล้วนะเว้ย ที่เนี่ยพูดตรงๆแบบถ้ามึงแบบชุบได้แล้วเพื่อนเกิดร้อยอ่ะอันนี้คือกูนับถือเลยนะคือมึงเก่งอ่ะถ้ามึงชุบที่นี่แล้วเกิดร้อยอ่ะ กูพูดตรงๆนะไอ้สัตว์ที่นี่แม่งโคตรชุบโคตรยากอ่ะแต่มึงเหมือนคนเล่นไม่เป็นคนชุบไม่เป็นกันอ่ะ ทำให้ดีดิมึงเอ้ย แบบเวลาเจอไม้มึงก็ปล่อยไปเลยปล่อยให้ชุบไปเลย อย่างน้อย อย่างน้อยถ้าถ้าแบบเจอไม้แล้วมึงลำนะมึงตายแน่ๆอ่ะ มึงมีเซนส์กันหน่อยดี เวียเวียเข้ามาเวีย
พี่มันออก airdrop ยังไงนะ
แอดแบ็กอะแอดแบ็ก พี่ไปเล่นตรงไกลๆได้ป่ะพี่ดับ
ได้ได้ได้
เล่นตรงไกลๆดีกว่า
พี่โจพี่โจมาพี่โจ
เวียมานี่เวียมานี่ ฝั่งนี้เลยอะฝั่งนี้เลยอะ